สวัสดีครับผม ฟาร์มหนูพุกยักษ์เชียงรายเหมือนเดิมครับผม บรรยากาศหน้าฟาร์มครับใน ที่ฟาร์มก็ทำเป็นศูนย์เรียนรู้นะครับ การเพาะเลี้ยงหนูพุกยักษ์นะครับ โดยยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะครับผม ฟาร์มเล็กๆนะครับ อันนี้บรรยากาศตอนเย็นครับ นี่แม่กำลังให้อาหารนะครับ ผมทำเองไม่ได้หรอกครับนะครับ ก็มีแม่ช่วย ตอนเย็นแม่ก็ช่วยให้อาหารนะครับ อันนี้กำลังย้ายหนูนะครับ คัดแยกหนูนะครับ ฟาร์มผมไม่ใหญ่นะครับ ฟาร์มผมเล็กๆนะครับ ฟาร์มเล็กๆ โน่นทุ่งหญ้า หญ้าหวาน หญ้าเนเปียเรา เอา ปลูกไว้ให้ อาหารเสริมน้องหนูนะครับผม นี่ก็ให้อาหารนะผมทำเองไม่ได้นะครับ ผมนี่เป็นการตลาดนะครับ <laughs> ฝ่ายขายครับ ไม่เป็นฝ่ายผลิตนะครับ หลานนี่ฝ่ายจับนะครับผม หลานชายนี่ฝ่ายจับ ถ้าหลานไม่ว่างผมก็ให้ลูกค้ามา ลูกค้าก็ช่วยจับ ผมก็จับช่วยนะครับ แล้วก็ช่วยจับนะครับ บริการด้วยใจครับที่ฟาร์มนะครับ ฟาร์มเล็กๆนะครับ บริการด้วยใจเนาะ ปรึกษากันได้ฟรีนะครับ วิธีการเลี้ยง วิธีตลาดนะครับ เลี้ยงยังไง แปรรูปยังไง ขายยังไงนะครับ ก็ยินดีที่จะแชร์ประสบการณ์กันเนาะ นะครับ ช่วงนี้ก็ ยุคโควิดนะครับ พี่น้องก็ รักษาสุขภาพด้วยนะครับ โควิดนี่ มาเร็วตายเร็วนะครับนะผม อาทิตย์สองอาทิตย์ตายนะครับนะผม เราไม่รู้ บางคนไม่รู้ด้วยครับว่า ติดเชื้อตอนไหน รู้อีกที ใกล้ถึงเวลาสุดท้ายแล้วนะครับนะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ พี่น้องทุกคนนะครับเนาะ ให้ผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับเนาะ นะครับ ที่ฟาร์มก็เลี้ยงแบบง่ายๆครับ แบบลดต้นทุนนะครับ อาหารก็ทำเองนะครับ เสริมหญ้าเสริมอะไรให้มันกินนะครับ ไม่เน้นอาหารโปรตีนสูงจนเกินไปนะครับ โปรตีนอยู่ที่ประมาณ 16% นะครับ ที่ฟาร์มใช้นะครับ เล็กนะครับ ทำฟาร์มเลี้ยงหนูยุคใหม่นะครับ ยุค 5G นะครับ ใช้เทคโนโลยี แบบง่ายๆเข้ามาช่วยในฟาร์มนะครับ ช่วยประหยัดเวลานะครับ ใช้โซลาร์เซลล์ ใช้ พัดลมระบายอากาศอัตโนมัตินะครับ ตั้งเวลาทำงานนะครับ ฟาร์มเล็กๆนี่ผมติดกล้อง4ตัวนะครับ <laughs> ผมไม่ได้ปกตินี่ผมไม่ได้ลงมานะครับ ปกติอยู่ในห้อง ก็ดูผ่านกล้องนะครับ ฟาร์มผมนี่มีกล้องทุกมุมครับ <laughs> เอาไปดูนะครับผม ไปดู เวลาถ้าอยู่ไปโรงพยาบาลอะไรเงี้ยก็สามารถ ดู ภาพเหตุการณ์อยู่ที่ฟาร์มก็ได้ สั่งงานคนงานอะไรเงี้ยเวลาเขามาทำความสะอาดอะไรก็ได้ครับ ก็ ประหยัดเวลาเราอะไรด้วยนะครับเนาะ ก็พยายามอะไร ให้มันง่ายนะครับพยายามเลี้ยงอะไรทำอะไรให้มันง่ายเนาะ นะครับ พยายามประหยัดเข้าไว้นะครับ เลี้ยงหนูให้โต ทุกคนสามารถทำได้นะครับนะผม จะเอาตัวมาแข่งกัน ชั่งกิโลอะไรเงี้ยนะครับ มีเยอะแยะนะครับให้ดูนะครับ ถ้าเลี้ยงแล้วหวังขายแต่พันธุ์นี่ ผมว่า มันจะไปได้ไม่ยืดไม่ยาวนะครับ ไม่เหมือนที่เราเลี้ยงยึดตลาดหนูเนื้อนะครับ หนูเนื้อนี่ไปได้เรื่อยๆนะครับคนกินหมดไปเขา ติดต่อซื้อมาใหม่อะไรเงี้ยนะครับ แต่ถ้าพ่อแม่พันธุ์ เขาจะซื้อแค่ครั้งเดียวนะครับ เอาไปต่อยอด ออกลูกออกหลานได้นะครับ แต่หนูเนื้อนี่เราไปได้เรื่อยๆนะครับ เลี้ยงหนูนี่ อย่ายึดติด ด้วยค่าเงินนะครับ ที่เขาได้เป็นแสนหลักล้านต่อเดือนอะไรเงี้ยนะครับ เขามีหลักการตลาดของเขา นะครับ เขา ถ้าขายพันธุ์นี่ก็ได้เยอะนะครับ แต่ถ้ามาถามว่าขายหนูเนื้อนี่ กำไรนิดหน่อยครับนะครับ กำไรนิดหน่อยนะครับ กำไรนิดหน่อยนะครับผมนะครับ แต่ก็อยู่ได้นะครับ ก็ พยายามลดต้นทุนนะครับพยายาม save cost ของเรานะครับ ค่าอาหารค่าอะไรเงี้ยครับเนาะ ก็ เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องทุกคนนะครับนะผม ให้ผ่านวิกฤตโควิดไปด้วยกันนะครับเนาะนะครับ นู่นคุณแม่ก็ให้อาหารด้านในนะครับ นะครับ ฟาร์มผมไม่ใหญ่ไม่โตนะครับ เล็กๆกระทัดรัดน่ารักนะครับ เอาพอที่ดูแลได้นะครับผม นะครับ ใครมาเที่ยวเชียงรายผ่านเชียงรายก็ แวะมาเที่ยวมาเยี่ยมเยียนกันได้ครับนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ฟาร์มผมไม่มีพิษไม่มีภัยกับใครนะครับ <laughs> ผมเลี้ยงหนูตามสไตล์ผีบ้าผีบอผมนี่แหละครับนะครับ สไตล์สายฮาผมนี่แหละนะครับ กำไรนิดๆหน่อยๆผมก็ดีใจนะครับดีกว่าผมอยู่บ้าน เฉยๆนะครับ ผมก็อยู่บ้านอยู่แต่ในห้องอะไรเงี้ย วันๆก็ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ไปไหนนะครับนะผมสำหรับผมนะ ครับ เป็นเพียงผู้พิการนะครับเมื่อก่อนโอ้ ผ่านการเฉียดตายมาเยอะแยะนะครับนะผม ได้มาครึ่งหนึ่งก็กลับมาครึ่งหนึ่งก็ยังดีนะครับ ยังมีลมหายใจอยู่นะครับ ครึ่งชีวิตสุดท้ายได้กลับมาอยู่บ้านอยู่กับครอบครัวก็ยังดีนะครับผม นะครับ อยู่กับเด็กๆในซอยอะไรเงี้ยก็สนุกไปอีกแบบนะครับผม ก็ ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับฟาร์มหนูพุกยักษ์เชียงรายนะครับผม นะครับ ปรึกษากันได้ฟรีนะครับนะครับผม คลิปนี้ก็จบเพียงนี้สวัสดีครับ